น้ำมันคอมแอร์มันซึมอะครับ
ซึมจากไหนจากสายจาก O-ring หรือจากตัวคอมเพรสเซอร์
เอ่อตรงใต้คอมเพรสเซอร์ฮะ
ครับพวกนี้สามารถซ่อมเปลี่ยนประเก็นได้เป็น O-ring ได้นะครับดูให้ดีครับบางทีต้องล้างทำความสะอาดก่อนคุณไปที่ร้านแอร์ที่เขามีความชำนาญนะครับให้เขาล้างทำความสะอาดก่อนมันรั่วตรงไหนบางทีมันรั่ว
ผม
O-ring ที่สายจ้ำเข้าบางทีมันรั่วที่ซีลสามารถซ่อมได้ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยเดี๋ยวเสื้อมันสึกแล้วคราวนี้ซ่อมไม่อยู่แล้วครับมันจะรั่วนะฮะ
นะ ผมผมเคยทำเปลี่ยน O-ring ไปสองไปสองตัวฮะ
ครับ O-ring อะไรอะครับ
แล้วยังยังซึมอยู่ฮะ
O-ring อะไรครับ
O-ring ที่ที่ที่คุณดนว่าเมื่อกี้ครับว่ามันไม่
ไม่เป็นเป็นเป็น O-ring ที่ใช้กับระบบแอร์โดยเฉพาะไหม
จ้ำเข้ากับจ้ำออกอะฮะ เอ่อว่าว่าอะไรนะครับ
เป็น O-ring ที่ใช้กับแอร์โดยเฉพาะไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นเห็นเขาเปลี่ยนอย่างดีให้เลยฮะสองตัวตัวตัวที่สายจ้ำเข้ากับจ้ำออกอะฮะ
เปลี่ยนมานานหรือยังครับ
เออคือตั้งแต่เปลี่ยนมาเนี่ยนะฮะ ไอ้ความซึมก็ยังซึมอยู่
อืมครับ
หมายถึงว่าฮะ
แล้วแล้วช่างเขามีให้คำแนะนำอะไรไหมครับว่า
แม็กฮะ
มัน ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเบื้องต้นถ้าจะไม่กลับไปร้านเก่า ไปร้านใหม่ครับให้เขาช่วยตรวจสอบดูนะครับว่ามันรั่วจากจุดไหนแสดงว่าที่เปลี่ยนมาเนี่ยอาจจะไม่ตรงจุดนะครับ
ฮะ ครับ ครับผม
อาจจะตัวคอมเพรสเซอร์เองเนี่ยคอมเพรสเซอร์เองอาจจะรั่วนะครับที่ตัวประเก็นคอมเพรสเซอร์หรือตัวซีลคอมเพรสเซอร์ครับผม O-ring ตรงตัว
ฮะ
high side low side มันอาจจะไม่รั่วแล้วนะครับ
ครับครับ
พวกนี้ต้องตรวจเช็คให้ดีครับเพราะว่าการสมมุติว่า O-ring เนี่ยมีอยู่สิบตัวแต่คุณเปลี่ยนไปสองตัวนะครับยังเหลืออีกแปดตัวนะ ผมยกตัวอย่างนะ
ฮะ
คุณลองให้เขาตรวจเช็คดูก่อนครับบางทีมันรั่วที่ตัวคอมเพรสเซอร์เลยไม่ได้รั่วที่สายแรงดันแล้วนะครับ
ฮะ อ๋ออันนี้ก็ค่าใช้จ่ายจะแพงมากแล้วใช่ไหมฮะคือถ้า
ครับ เอ่อถ้า O-ring ไม่แพงครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องยกคอมเพรสเซอร์ออกมาแล้วเปลี่ยนเนี่ยนะครับคุณจะมีค่าใช้จ่ายค่าแรงแล้วนะครับแล้วก็จะมีค่าชุดซ่อมแล้วก็จะมีน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็จะมีน้ำยาแอร์ครับผมให้เขาเสนอราคาคุณก่อนดีกว่านะครับ
ฮะ ฮะ ครับผมครับ
ลองดูนะครับยินดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับ